สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก สูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับผม วันนี้มาดูนะครับผม สูตรสามตัวบนนะครับผมตรงในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็คงจะเป็น คลิปสามตัวบนตรงนะครับผมสูตรนี้ที่จะสรุปให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมหลักร้อยบนนะครับผมก็คือใช้ หลักแสนจำนวนหนึ่งครั้งนะครับหลักพันอ่าโทษที ใช้หลักแสนจำนวนหนึ่งครั้งนะครับผมหลักหมื่นจำนวนสองครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างอ่าหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่จำนวนสามครั้งแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ก็บวกตัวเลขนะครับผมที่มากกว่าหนึ่งหลักก็คือห้านะครับบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบห้า สองบวกสองได้เท่ากับสี่นะครับผมก็จะได้หลักร้อยเป็นนะครับ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกด้วยห้าคงที่นะครับผมได้เท่ากับ สามสิบห้านะครับหลักร้อยนำห้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนำเจ็ดไปบวก สองคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับผมก็จะได้หลักร้อยบนเป็นห้า เจ็ด เก้า ต่อมาหลักสิบนะครับใช้หลักร้อยบนจำนวนสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ บวกตัวเลขนะครับผมที่มากกว่าหนึ่งครั้งก็คือหกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดเอาแต่ตัวทดนะครับ หลักสิบก็จะได้เท่ากับแปดบวกสองนะครับผมได้เท่ากับสิบ สิบบวกสี่ได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองนะครับผมได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดคงที่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนำสามไปบวกสองคงที่นะครับผมได้เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่นะครับผมก็จะได้หลักสิบเป็นหนึ่ง สามแล้วก็สี่ ต่อมาหลักหน่วยนะครับผมใช้หลักแสนจำนวนสามครั้งนะครับหลักพันจำนวนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สอง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ก็บวกตัวเลขนะครับผมที่มากกว่าหนึ่งหลักก็คือแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับเอาแต่ตัวทด สาม ห้า สิบห้านะครับก็เอาแต่ตัวทดคือเลขห้า ก็จะได้นะครับผมเป็นหลักหน่วยห้านะครับผมบวกด้วยเก้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามนะครับผมได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับยี่สิบเก้าเพิ่มแต้มไปหนึ่งก็เป็นสิบนะครับ เพิ่มแต้มไปอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเอาแต่ตัวทดนะครับผมก็จะได้หลักหน่วยเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ หลักร้อยห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วยนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบ หนึ่งสามสี่นะครับเราก็มาจับชุดสองตัวบนนะครับผมหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งส่วนหลักร้อยนะครับผมเป็นห้า เจ็ดกับเก้านะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมงวดต่อมาก็ออกห้าสี่หนึ่งนะครับผมก็เข้าที่ ชุดนะครับสองตัวบนสี่หนึ่งหลักร้อยเป็นเลขห้านะครับ <coughs> เรามาดูนะครับผม งวดล่าสุดนะครับผมก็คืองวดที่ <coughs> ออกไปนะครับในวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นงวดล่าสุดนะครับผมที่ผลการรางวัลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมในเดือนมีนาคมนะครับผมเป็นงวดสุดท้าย แล้วก็ปล่อยเว้นมานะครับผมเดือนเมษายนสองงวดไม่ได้ออกนะครับแล้วก็มาออก ในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม <coughs> มาดูนะครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับผม บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งหลักนะครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์นะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่หลักร้อยนะครับได้เท่ากับแปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับนำสองไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่ สี่บวกสองคงที่ได้เท่ากับหกนะครับก็จะได้หลักร้อยเป็นสอง สี่ หก <coughs> ต่อมาหลักสิบนะครับ เก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะครับก็จะได้เท่ากับ แปดบวกสามนะครับได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดคงที่ได้เท่ากับสี่สิบสองนำสองไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่นะครับสี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับห้าก็จะได้หลักสิบเป็นสอง สี่ ห้า ต่อมาหลักหน่วย แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด หลักหน่วยก็จะได้เท่ากับสี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสาม <coughs> อ่ะเดี๋ยวนะครับ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองคงที่ได้เท่ากับสามสิบหกนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นเจ็ดแล้วก็แปด จับชุดกันก็จะได้นะครับผม สองหก สองเจ็ด สองแปดชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดชุดที่สาม ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับหลักร้อยเป็นสอง สี่แล้วก็หกนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ สี่ หกนะครับผมก็เข้าที่ชุดสี่ หกหลักร้อยเป็นเลขสี่ อ่ะทีนี้ก็มานะครับผมในงวด วันที่สิบหก โทษทีครับผม งวดวันที่สิบหกอ่ะพฤษภาคมเลยนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็จะเป็นนะครับผมอ่า งวดปัจจุบันนะครับผมที่ได้เลื่อนมานะครับผมจำนวน หลายงวดเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็รอคอยนะครับผมใน วันที่สิบหกที่จะมาถึงกันนี้นะครับผม มาดูที่หลักร้อยกันก่อนนะครับผมหลักร้อยได้เท่ากับนะครับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบแปดนะครับแล้วก็สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับนำสามไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับห้านะครับห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด ก็จะได้นะครับผมหลักร้อยบนนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมก็คือสามห้าเจ็ด ต่อมาเป็นหลักสิบนะครับผมสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับสี่บวกสี่ก็ได้เท่ากับแปดก็จะได้เท่ากับ แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับนำหนึ่งไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่ ก็จะได้หลักสิบบนนะครับผมเป็นเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับ ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับผมบวกตัวเลขนะครับห้าบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบห้า หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับ หลักหน่วยก็จะได้เท่ากับห้าบวกสามได้เท่ากับแปด แปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองคงที่ได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นเจ็ดแล้วก็แปด จับชุดกันนะครับผมสามตัวบน อ่ะชุดสองตัวนะครับผม หนึ่ง หกนะครับหนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แปด สาม หก สาม เจ็ดแล้วก็สาม แปดนะครับแล้วก็สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับผมรวมทั้งหมดเก้าชุดนะครับ อ่ะตัดชุดเด่นนะครับผมวันนี้ นะครับ อ่าเลขวิ่งบนนะครับผมวิ่งบนยี่สิบสองงวดนะครับผมให้ที่วิ่งหนึ่ง <coughs> วิ่งบนสองตัวนะครับผมเป็นหนึ่งกับหกนะครับ <coughs> จำนวน สิบแปดงวด <coughs> แล้วก็วิ่งบนนะครับผมวิ่งบนอ่า ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับผมเลขเด่นก็คือเจ็ดกับสามนะครับ <coughs> วิ่งบนนะครับผมตัวเดียวนะครับผมยี่สิบเอ็ดงวดรวดนะครับผมก็เป็นเลขสี่นะครับผม ดังนั้นวันนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับผมก็จะเป็น ชุดที่เป็นเลขหนึ่งนะครับผมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ชุดที่เป็นนะครับผมเลขสี่นะครับสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สรุปแล้วเด่นทุกตัวเลยนะครับผมสูตรนี้ก็เป็น อ่ะเจ็ดกับสามนะครับชุดนี้ก็เป็นหนึ่งกับหกนะครับผมก็คือสรุปแล้ว <coughs> เด่นทุกชุดเลยนะครับผมวันนี้ <coughs> สิบบนนะครับผมสิบบนแบบสี่ตัวสามเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมดังนั้น <coughs> เด่นที่สุดนะครับผมสรุปให้หกชุดนะครับผมก็จะเป็นชุดที่เป็นเลขสามนะครับผมมีสามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ <coughs> หน่วยบนนะครับผมเป็น <coughs> สองสี่ห้าเจ็ดนะครับ สองสี่ห้าเจ็ด เด่นที่สุดวันนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดที่เป็น อ่า หนึ่งเจ็ดนะครับผมสามเจ็ดสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับผมจำนวน ห้าชุดนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้เรามาดูที่หลักร้อยบนกันนะครับผม ดูข้อมูลหลักร้อยบนกันก่อนนะครับ ร้อยบนนะครับผมเป็นสามห้าเจ็ดแปดเก้านะครับผมในชุด สามห้าเจ็ดมีหมดเลยนะครับ สามห้าเจ็ดในหลักร้อยบนมีหมดเลยนะครับผมสามห้าเจ็ด ร้อยบนอีกหนึ่งสูตรนะครับผมมีหก ศูนย์สามสี่นะครับผมติดที่เลขสามนะครับ ฟันธงหลักร้อยบนนะครับผมงวดนี้เป็นนะครับผมเลขสามนะครับผมตัวรองนะครับผมให้เป็นที่นะครับผมเลขเจ็ด <coughs> เด่นที่สุดนะครับผมก็จะเป็นสามนะครับ รองเป็นเลขเจ็ด เป็นข้อมูลนะครับผมสำหรับอ่าสามตัวบนนะครับผมในงวดวันที่ อ่าสิบหกนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ <coughs> ชุดที่เด่นที่สุดนะครับผมเป็นสามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ หลักร้อยนะครับผมเด่นที่สุดก็เป็นเลขสามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชม สูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค นะครับผม ข้อมูลนะครับผมชุดสามตัวบนตรงนะครับผมก็คงจะเป็นข้อมูล <coughs> นี้นะครับผมที่จะสรุปในงวดวันที่สิบหกนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอลานะครับผมเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ